สวัสดีจ้า มื้อนี้เจ๊หมวยสิพามาเบิ่งบรรยากาศในการแก้ไขราวตากหนังหมู ในการผลิตแหนมหมูของเรานะคะ เหตุผลที่จะต้องได้เปลี่ยนเป็นสแตนเลส เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นเหล็กหล่ออลูมิเนียม กัลวาไนซ์ มันเป็นกัลวาไนซ์แล้วเวลามันแห้งหรือหรือว่ามันใช้นานไปมันมันจะขึ้นเป็นสนิม ทีนี้ก็เลยได้โอกาส ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นสแตนเลสทั้งชุด พอเราเปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วเราก็เลยได้โอกาสยึด คือขั้นตอนนี้เราก็จะเจาะรูก่อนนะคะ
จากนั้นนะครับผมเราก็นำรถที่เราตัดไว้นะครับประมาณนี้เราก็มาเสียบลงมุมนี้ไว้เบิด
เจาะรูเพื่อที่จะให้ ตัดชิ้นเล็กเล็กน้อยๆ
ง่ายต่อการ
เพื่อจะให้หนังมันได้เกาะไม่ให้มันมันหลุดเวลาเราตาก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 เป็นแผ่นแผ่นอย่างเงี้ย คือช่างช่างก็เป็นน้องทีมงานในโรงงานของเรานี่แหละค่ะ ก็คือเขาก็ทั้งฝึกฝนฝีมือทุกอย่าง งานทุกอย่างที่อยู่ในโรงงาน มันก็สามารถฝึกให้น้องๆทุกคนได้มีอาชีพประจำตัวประจำกายไปได้ตลอด ช่วงนี้เขาก็จะพยายามที่จะหาที่เกาะ ขณะที่น้องๆกำลังทำงาน เจ๊มาจากที่ไปธุระกลับมาก็จะแอบมาจ๊ะเอ๋เขาสักหน่อยมาตรวจงาน ก็ก็สั่งไว้แล้วแหละว่าให้ให้ยึดจากเสาสองเสาที่อยู่ตรงนั้น แต่ก่อนมันจะเป็นตัวสามตัวที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปมาได้แล้วมันมีล้อ จังหวะในการที่เคลื่อนย้ายมันหนักแล้วมันมันเสียง่ายมันพังแล้วเราต้องซ่อมบำรุงบ่อยมาก ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำให้มันยึดติดกับเสาโดยที่ไม่ต้องมีการเคลื่อนย้าย และตากได้เป็นจำนวนปริมาณมากๆ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คือน้องๆเขาก็สั่งให้ทำอะไรก็ทำ ลงทุนเลสสแตนเลสตัวนี้ไปซื้อมาประมาณ สามพัน กว่าบาท ไม่ถึง สี่พัน ถ้าเราไปสั่งให้เขาทำเป็นโครงขึ้นมาให้
ครับผมเสร็จสิ้น
แต่ละตัวที่ที่ให้ช่างมาประเมินดูแล้วครั้งนั้นน่ะ
สำหรับราวตากผ้าของเรานะครับ สแตนเลสเล็กน้อย
ไม่ต่ำกว่าชุดละ หกพัน เราก็เลยเสาะแสวงหา
ยาวประมาณนี้
ร้านสแตนเลสที่
สิเหลือ เก็บของแล้วก็ทำความสะอาด
ถูก ก็เลยได้เรทมา
ให้มันล้าง
สรุปแล้วก็เป็นรูปร่างออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
เก็บของที่
ที่ตากหนังของเรา สวยงามสะอาดตา ล้างง่าย ทำความสะอาดง่าย
คือตัวนี้มันสะอาดกว่า
ก็สะอาดปลอดภัยไม่มีสนิมนะคะ
ครับ
โรงงานแหนมพรวลัยของเราก็
ถือว่าเป็นการฝึกงานในตัว
ทั้งพัฒนาและ
มันจะเป็นส่วนนี้ก็เห็น
รักษาคุณภาพให้คงอยู่ ยังไงก็ฝากขอบคุณลูกค้าที่ อุดหนุนและสนับสนุนแหนมพรวลัยของเรา เราก็จะพัฒนาคุณภาพไปตลอดนะคะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็สำหรับครับ
จะไม่หยุดยั้งและ ทำออเดอร์ให้ทันตามที่ลูกค้าสั่ง สรุปแล้วเราก็พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์สวยงาม ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจในช่องพรวลัย Channel หรือเจ้พร Channel ให้เจ๊หมวยด้วยนะคะ เราจะมี อะไรแปลกๆใหม่ๆ หรือเพจแหนมพรวลัยยังไงก็ค้นหาได้ตามเฟซหรือจะกด ที่ Google พรวลัยแหนมสดได้เลย สั่งแหนมได้ทุกสถานการณ์นะคะ ใครที่สนใจ ที่จะรับประทานแหนม สะอาดอร่อยถูกหลักอนามัย วันนี้เจ๊หมวยก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้